ถ่ายหน่อยถ่ายหน่อย ถ่ายเจ้าของรีสอร์ทหน่อย
เออ
นิดนึงนิดนิดนึง นิดนิดนึงนิดนิดนึง นิดนึง นิดนิดนึง เดี๋ยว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 หอนก็คักบัดนี้น่ะ โอ้ขึ้นสูงสูงลองดู สูงกว่านั้นอีกดู สูงกว่านั้นอีก โอ้ ก็ ผมก็บ่ กล้าพิสูจน์กันแหละครับว่าจากมันไหมหรือมันอันใดแท้
อืม
แต่ว่าเราก็ เชื่อตามที่กับเจ้าเชื่อเนาะ
คือ
ครับ
มันเป็นหยังล่ะ
ก็ว่ามันพญานาคแหละเขาว่าก็ได้ได้ครับก็เป็นหอนเป็นอย่างขึ้นมา
อืม
นะข้างหลังก็เป็นยักษ์เป็นยักษ์เป็นยักษ์ขึ้นมาครับ นะ เป็น ข้างหลังมันเป็นยักษ์เป็นยักษ์มาครับเป็นหอนขึ้นแล้วนะ
สีไหน
สีเขียวครับ
เบิ่งโดนแล้ว แต่ก่อนอยู่ทางนี้
แสดงว่ามัน
ผมเบิ่งอยู่นี่ประมาณครึ่งชั่วโมงครับ
อืม
เดี๋ยวนี้ย้ายมาอยู่ที่ละ
คิดว่า
ผมก็บ่รู้ว่ามีหยัง
คิดว่าเป็นหยัง
บ่รู้ ต้อง บ่เชื่อกับบ่ลบหลู่ครับ
เคยเห็นอยู่บ้านพระแดงนะ
ครับ เนี่ย กล้องสองทางไกลเบิ่งก็เห็นเป็นงอนสามงอนเพิ่น
เป็นคอสามคอเลยครับ
เป็นคอสามคอเป็นยักยักยักลงคือยังเฮาเฮ็ดบุญไอ้บั้งไฟหั่นนะครับมันล่ะเป็นจังซั่นล่ะครับ
ดีดีอ่า เออปู่เอ้ยโอ้ยยังมันดีเดี๋ยวปู่ยังมันขึ้นน่ะ เป็นบ่ ที่ว่าเพิ่นกตีน้ำเพิ่นเพิ่นขึ้นโดนน่ะ เด้ผู้เฒ่าผู้โอมาขอเพิ่นเด้อปู่เอ้ย ขอให้ลูกให้หลานเห็นสูงขึ้นสูงขึ้นสูง บนปักสมเนี่ย นี่มันเป็นธรรมพญานาคอยู่พูดกับธรรมพญานาคอยู่หม่องปูบรลุ่มน่ะมันเป็นธรรมพญานาค อ่ะปูยกคอยกคอขึ้นยกคอขึ้น เอ้ยเก่ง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 ขึ้นสูงขึ้นสูงขึ้นสูงขึ้น เออขึ้นอีกแล้วโอ้ยเก่ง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 เยี่ยมเป็นโชว์ ขอเด้อ
มันเอานี่
เห็นว่าตัว
บอที่คอยหยับขึ้นไปเรื่อยๆเนี่ย
ไปเรื่อยๆมือเช้านี้คนมาหลายๆ
ถ้าถ้าเป็นไม้เนาะมันก็ต้องไหลไปน้ำน้ำตัว
วันนี้หยับขึ้นไปถึงแล้วมัน
สูงกว่านี้นะขึ้นจาก
มันจะเหมือนแบบถ้าถ้าถ้าเป็นไม้นะคะ จะเป็นแบบเหมือนปลายยอดแหลมๆนะคะ แต่มันมัน
คล้ายๆหัวไก่
ไม่ชัดนะคะ
มีเดือย
มันดูไม่ชัด
ค่ะ ลักษณะเป็นสีดำ
ลักษณะสีดำ
ค่ะ
สีดำบางครั้งก็ออกสีคล้ายๆเขียวเนาะเขียว
ที่เห็นนี่มันมันคล้ายๆกับไม้หรือว่ามันมันหรือว่ามันไม่ใช่
ไม่ใช่ไม้หรอก
ไม่ใช่ไม้
ก็ตัดสินใจไม่ได้ค่ะคือว่าคืออะไร
ถ้าเป็นไม้ตรงแก้ง
แต่ที่เห็นคือ
จะมีหัวแล้วก็เป็นหยักๆนะ
ที่เห็นคือคือยังไงนะ
เห็นปลายเป็นปลายแหลมๆพอทีนี้พอขึ้นสูงนิดนึงก็จะมีเหมือน
หอนไก่นะ
ค่ะ
คล้ายๆคล้ายๆหอนไก่
ไก่ลาดนะ
หอนไก่ลาด
เป็นสีดำอ่ะ
คล้ายๆลูก
เห็นมันเหมือนที่ว่าเป็นขอนไม้มันโผล่ขึ้นกลางน้ำแล้วมันทวนน้ำขึ้นไปข้างทางด้านเหนือ
ทางทางเหนือ
ค่ะ
แล้วมันแปลกตรงไหน
แปลกตรงที่ว่ามันจะเป็นนั่นสองข้างขอนไม้จะเป็นสีเขียว ก็เห็นไปอย่างนี้แหละค่ะมันก็ทวนน้ำขึ้นข้างเหนือขึ้นเหนือหนูก็ไม่รู้ว่าจะเป็นอะไร
เห็นไหมอาจารย์